ทีฆายุโกโหตุมหาราชาด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ จังหวัดหนึ่งอยู่กึ่งกลางภาคอีสาน มหาเป็นตำนานความยิ่งใหญ่ สาระคือแก่นสารบอกเป็นนาย ข้ามคนผู้อยู่อาศัยของคนดี พุทธมณฑลอีสานโบราณคำถิ่นอารยธรรมนำศักดิ์ศรี ผ้าไหมล้ำเลอค่าราคาดี มหาสารคามนครนี้คือสมญา คือถิ่นกำเนิดของทีมงานศิลปินกลุ่มหนุ่มสาวเป่าอาทิตย์ เสียงทอง ร่วมกับสาวลำซิ่งน้องธิชาฟ้าหงเหิน แสงสีเสียงเวทีลอยคอนวอยหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยทีมงานลาสีไลอันซาว เรียบเรียงเสียงประสานโดยน้องๆทีมงานนมสดแบน พร้อมแล้วครับที่จะหยิบยื่นความสุขความสนานใจในรูปแบบของคอนเสิร์ตหมอลำกลอนหมอลำกลอนซิ่งสตริงอีสาน รอยยิ้มหวานๆครับประสานเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับต้อนรับทีมงานเป่าที่เสียงทองธิชาฟ้าหงเหินขอบคุณครับ